อันนี้คือโรยเมล็ดข้าวลงใต้ดินแล้วก็ ปั่นกลบนะคะ ให้เมล็ดข้าวอยู่ข้างล่างดิน เขาเรียกว่าการกลบเมล็ดข้าวนะคะทุกคน เราจะกลบไว้นานขนาดไหนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาแล้วก็ทีนี้พอฝนตกลงมา พอเขาโดนน้ำฝนแล้วเมล็ดข้าวก็จะงอกออกนะคะ ต่อให้กบเขาลงไว้ใต้ดินเป็นเดือนเดือนสองเดือนก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาก็จะอยู่ใต้ดิน แล้ว เขาก็จะโดน แสงแดด อยู่บนข้างล่าง พอเขาโดนฝนปุ๊บ เมล็ดเขาก็จะงอกขึ้นมาทันทีเลย งอกแบบรวดเร็วเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิถีของชาวบ้านเนาะ ที่แต่ก่อนเขาก็ใช้วิธีการปักดำ ปักดำมันก็ ลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะ ลงทุนสูงต้องมาหว่านกล้า ต้องมาถอนกล้าเพื่อที่จะมาปักดำ เขาก็เลยคิดแนวทางใหม่ด้วยการที่นำเมล็ดข้าว ของเรามาหว่านเลย หว่านเสร็จแล้วก็กลบลงใต้ดิน เสร็จแล้วพอเขา โตสักพักสักเดือนกรกฎา ก็ใช้วิธีการตัดนะคะทุกคนตัด ประมาณให้เหลือจากพื้นประมาณ10เซนนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ ถ้าใครจะโรยปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอะไรก็โรยใส่เลยนะคะ และหลังจากนั้นพวกใบ ที่เกะกะทั้งหลายก็จะออก กลายเป็นปุ๋ยให้เราแล้วจากนั้นก็ เขาก็จะขึ้นเฉพาะลำต้น แล้วก็ใบที่อีกไม่กี่ใบนะคะ ก็จะเหลือแต่ลำข้าวขึ้นแล้วก็ไม่มีหญ้านะคะ หญ้าเขาก็จะโดนตัดไปพร้อมกับข้าว ทีนี้เราก็เหลือแต่ข้าวนะคะ เราก็จะเหลือแต่ข้าว นี่นะคะนี่กบเรียบร้อยแล้วนะคะ กบเมล็ดข้าว กบเมล็ดข้าวลงดินเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อันนี้คือวิถีธรรมชาติในการ หว่านข้าวนะคะ ในการหว่านข้าวของเรา ไม่มีหญ้านะคะทุกคน เพราะว่าไถรอบหนึ่งแล้วนะคะ ไถครั้งแรก ตากดินไว้สักประมาณ2อาทิตย์นะคะ เพื่อตากเอาหญ้า ขึ้นมาตากแดด เพื่อที่จะให้หญ้าเขา เนี่ย ก็จะตากหญ้าไว้ก่อนนะ แล้วรอบนี้ค่อยมาไถ นะไถเสร็จแล้วค่อยมาหว่านเมล็ดข้าว แล้วค่อย เอาเมล็ดข้าวกบลง แล้วค่อยปั่นทับนะคะ ถ้าเราไม่ไถไว้รอบแรกหญ้ามันก็จะไม่ตายนะคะ เวลาเราหว่านเม็ดข้าวไปมัน นาเราก็จะมีแต่หญ้านะคะ อันนี้คือไม่มีหญ้านะคะ เพราะเราไถไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย ขอบคุณทุกคนนะคะ